สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆผู้ที่รักผู้ที่ชื่นชอบพระเครื่องวัตถุมงคลเครื่องรางของขลังนะครับ วันนี้เฮงดีพระบ้าน พระราคาถูกพระราคาหลักร้อยมาจะเจอกับพี่ๆอีกแล้วใน อี พี ที่ สองร้อยแปดสิบเอ็ด สวัสดีพี่ๆยามเย็นวันอังคารที่ สิบสอง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับพี่วันนี้เหมือนเช่นเคยมีพระบ้านๆเอามาแบ่งปันพี่ๆอีกแล้ว แล้วบอกได้เลยครับพี่ราคาถูกถูกครับพี่ราคาหลักร้อยต้นๆพี่ๆพี่ก็เป็นเจ้าของได้แล้วนะครับพี่ขอแค่พี่ดูให้ใช่ดูให้ชอบแล้วพี่ทักทายน้องได้เลยนะครับพี่ใจร้อนพี่โทรได้เลย ศูนย์ เก้า หก สอง ห้า เก้า สี่ ศูนย์ เก้า สาม จะแอดไลน์ก็ ไอ ดี ไลน์ เฮงดีเจ็ดแปดเก้า และสำหรับพี่ๆลูกค้าใหม่ไม่ต้องกังวลใจนะครับพี่ทางร้านมีบริการเก็บเงินปลายทางให้พี่ๆสบายใจกันได้เลยว่าพระที่สั่งกับทางร้านไปจะถึงมือพี่ๆอย่างแน่นอนนะพี่เนาะลองดูครับพี่วันนี้ โอ้พระพอสมควรเลยครับพี่มีพระเยอะพอสมควรเลยน้องจะกระชับเวลาให้กับพี่ๆนะพี่เนาะถ้าน้องไปไวเกินไปพี่ๆขอดูรูปเพิ่มเติมได้เลยนะครับพี่นะไม่ต้องเกรงใจพี่ไม่ต้องเกรงใจย้ำเลยว่าไม่ต้องเกรงใจนะพี่เนาะลองดูครับพี่เอ้าชอบรายการไหนทักทายน้องได้ครับพี่อยากดูรูปเพิ่มเติมพี่บอกน้องได้เลยเนาะพี่เนาะเอาเรามาเริ่มต้น <coughs> รายการแรกกันเลยดีกว่าครับพี่เริ่มต้นรายการแรกของวันนี้เปิดประเดิมรายการแรกกันก่อนเลยดีกว่านะพี่เนาะนี่เลยครับพี่เปิดประเดิมรายการแรกของวันนี้ด้วยพระปิดตาเข่ากว้างพิมพ์เล็กแบบนี้พระปิดตาเข่ากว้างพิมพ์เล็กสวยๆเก่าๆแบบแห้งๆเลยพี่ลงรักปิดทองมาแห้งๆแบบนี้เลยพี่พี่ลองดูนี่โอ้โหลงรักแดงๆมีปิดทองด้วยนะพี่น้องแบบนี้คลาสสิกดีครับพี่พระเนื้ออ่าเป็นพระเนื้อผงนะพี่น้องพระปิดตาเนื้อผงคุกรักอย่างเงี้ยครับพี่แล้วก็มีการลงรักปิดทองด้วยพี่พี่ลองดูเก่าดีพี่ได้มาบ้านๆแบบนี้เลยพี่พี่ลองดูครับพี่อันนี้เป็นพิมพ์เล็กนะพี่นะพระปิดตาเข่ากว้างพิมพ์เล็กแบบนี้ก็ดูสวยงามดีพี่คลาสสิกดีอย่างนี้ถ้าพี่ชอบเอาไปสองร้อยบาท เปิดประเดิมรายการแรกของเย็นวันอังคารแบบนี้เอาสองร้อยบาทเท่านั้นครับพี่ลองดูเลยน้องพี่น้องรายการต่อมา พระปิดตา เนื้อเมฆสิทธิ์พี่ๆลองดูแบบนี้โอ้โหดูพี่ดู เป็นไงพี่หลังจานด้วยนะครับพี่นะหลังจานด้วยพี่ๆลองดูแบบนี้คลาสสิกดีครับพี่คลาสสิกดีนี่พี่ๆลองดูเนื้อหาแบบนี้แหละครับพี่มีการปิดทองด้วยนะพี่นะมีปิดทองด้วยก็สวยงามไปอีกแบบนึงครับพี่เข้มขลังมากครับพี่พระปิดตาแบบนี้โอ้โหเนื้อเมฆสิทธิ์สวยๆ นี่เป็นไงพี่อย่างนี้ชอบไหมครับพี่เนื้อหาถูกใจพี่ๆไหมครับพี่นี่เก่าๆสวยงามดีครับพี่เมฆสิทธิ์แบบนี้หลังมีรอยจานครับพี่ลองดูเลยหลังมีรอยจานแบบนี้พี่ๆลองดูครับพี่ถ้าพี่ชอบเอาไปสามร้อยบาท นี่ เนื้อเมกสิทธิ์สวยๆแบบนี้ด้านหลังมีรอยจานเป็นพระปิดตานะพี่นะผมว่าขนาดกำลังดีเลยพี่ขนาดกำลังน่ารักน่าใช้เลยนะพี่เนาะลองดูครับพี่รายการต่อมาเป็นพระสมเด็จเก่าๆอย่างนี้พี่ๆลองดูอย่างนี้ชอบไหมพี่เก่าๆแบบนี้ชอบไหมครับพี่โดนใจหรือเปล่าอย่างนี้ครับพี่เนื้อออกโซนเข้มๆหน่อยนะพี่เนาะเนื้อออกโซนเข้มๆหน่อยเนื่องจากเขาน่าจะลงรักมาแล้วพี่ลงรักปิดทองมาพี่แต่ตอนนี้รักกับทองเขาเริ่มหลุดไปเยอะแล้วครับพี่อย่างนี้ เก่าดีครับพี่เก่าๆสวยงามดีครับพี่นี่เลยครับพี่พระสมเด็จเนื้อเก่าๆมีการลงรักปิดทองมาอย่างนี้พี่ๆลองดูครับพี่มีการลงรักปิดทองมาแบบนี้สวยงามคลาสสิกดีให้ความเข้มขลังนะพี่เนาะเก่าเข้มดีพี่เก่าเข้มดีอย่างนี้ลองดูพี่ชอบไหมครับอย่างนี้ลองดูเลยพี่นี่ดูเนื้อหาอย่างนี้ เนื้อหามวลสารแบบนี้เลยครับพี่สวยๆเก่าๆดีครับพี่เนี่ย สีออกเข้มๆเนื่องจากเขาน่าจะเนื่องจากที่เขาลงรักมานะพี่เนาะสีก็ออกจะออกแบบนี้ครับพี่ลองดูสวยงามดีครับพี่อย่างนี้ถ้าพี่ชอบเอาไปสี่ร้อยบาท พระสมเด็จแบบนี้ถ้าพี่ชอบเอาไปสี่ร้อยบาทครับพี่มีการลงรักปิดทองมาเนาะพี่เนาะลองดูครับพี่รายการต่อมา พระชุดไตรภาคีพระพุทธชินราชพระพุทธชินสีพระศรีศาสดาแบบนี้พิธีจักรพรรดิมหาพุทธาภิเษกปีสองพันห้าร้อยสิบห้าพี่ๆลองดูพระชุดเล็กๆน่ารักน่าใช้ดีพี่ๆลองดูครับพี่พระพุทธชินราชแบบนี้เล็กๆน่ารักน่าใช้ดีพระพุทธชินสีเล็กๆน่ารักน่าใช้ดีเหมือนกันครับพี่ดูสวยๆคมๆโอ้โหสวยคมดีนะพี่เนาะสวยคมดีอันนี้เป็นพระศรีศาสดาครับพี่ก็ยังดูสวยคมดีพี่ๆลองดูแบบนี้พระชุดเล็กๆแบบนี้ครับพี่ขนาดไม่ใหญ่นะพี่นะเนี่ยดูอันนี้เทียบกับนิ้วก้อยนะพี่น้องแบบนี้ครับพี่ ชุดเล็กๆครับพี่เอาไว้เลี่ยมอ่า บางท่านแยกออกมาเลี่ยมได้นะนะแยกออกมาเลี่ยมได้ถือว่าถ้าพี่จะจะเก็บไว้อย่างนี้ก็ได้เลยพี่เก็บเป็นชุดแบบนี้ก็สวยดีไปอีกแบบหนึ่งพี่ๆลองดูแบบนี้ถ้าพี่ชอบพระชุดไตรภาคีแบบนี้เอาห้าร้อยบาท สามองค์เอาห้าร้อยบาทพี่ๆลองดูผมว่าไม่แพงพี่ลองดูนะพี่เนาะแบบนี้ครับพี่รายการต่อมายอดขุนพลพะเยาแบบนี้โอ้โหพระเนื้อดินพระกรุเก่าๆครับพี่ยอดขุนพล พะเยานี่สวยงามดีครับพี่ซุ้มโพนกปลาแบบนี้พี่ๆลองดูเนื้อดินเก่าๆสวยจริงๆพี่เนื้อดินเก่าๆสวยงามดียอดขุนพลพะเยาพี่ๆลองดูเนื้อดินเก่าๆสวยๆแบบนี้ ซุ้มโพนกปลาพี่ๆลองดูสวยงามดีครับพี่เก่าๆสวยๆเนื้อหนึบๆแน่นๆพี่ๆลองดูเนื้อหนึบๆแน่นๆแบบนี้เลยพี่โอ้โหสวยงามจัดจ้านจริงๆพี่แล้วดูเนื้อหาองค์นี้มันวาวเชียวพี่มันวาวเชียวพี่ลองดูครับพี่เนื้อดินแบบโอ้โหแน่นๆหนึบๆเลยพี่อย่างนี้สวยงามดีอย่างนี้ถ้าพี่ชอบเอาไปสามร้อยบาท ยอดขุนพลพะเยาพี่ๆลองดูเอาสามร้อยบาทเท่านั้นครับพี่รายการต่อมาเป็น นางสามนี่เลยครับพี่พระนางสามอย่างนี้พี่ๆลองดูครับพี่เก่าๆสวยงามดีพี่เนื้อดินเก่าๆสวยงามดีแบบนี้ นางสามแบบนี้ขนาดใหญ่นิดนึงพี่ๆขนาดใหญ่นิดนึงนะพี่เนาะแต่ดูแม่มีความน่ารักน่าใช้ดีพี่เก่าๆเก่าๆสวยงามดีพี่เก่าๆสวยงามดีนางสามแบบนี้ลองดูเนื้อดินแบบโอ้โหดูตรงนี้พี่ดินที่เขาโดนสัมผัสเยอะๆนะพี่เนาะเนื้อออกฉ่ำๆชุ่มๆเข้มๆแบบนี้พี่ลองดูครับพี่สวยงามดีมันๆวาวๆสวยจริงๆพี่ๆลองดูพระเนื้อดินเนี่ยพี่เป็นอีกหนึ่งรายการแม่ที่แบบมีความคลาสสิกมากครับพี่มีความคลาสสิกมากๆพี่ๆลองดูแบบนี้สวยงามจริงๆอย่างนี้อยากให้พี่ลองดูถ้าพี่ชอบจัดไปเอาสองร้อยบาท นางสามเอาแค่สองร้อยยังไงก็คุ้มผมบอกได้เลยว่ายังไงก็คุ้มเนาะพี่เนาะลองดูครับพี่ลองดูสวยงามดีแล้วราคาเอามาแบ่งปันไม่แพงพี่ๆลองดูครับพี่รายการต่อมาเลยโอ้โหดูพี่ดู ขุนแผนเคลือบ มีตลับปุ๊กใบหนาๆให้หนึ่งใบอย่างนี้โอ้โหพี่ๆลองดูตลับปุ๊กใบหนาๆให้หนึ่งใบแบบนี้พี่ๆเอาไปลองดูครับพี่พร้อมใช้เลยพี่เอาไปเอาไปคล้องได้เลยพี่อย่างนี้สวยงามดีครับพี่พระขุนแผนเคลือบนะเนาะขุนแผนเคลือบแบบนี้สวยงามดีพี่เก่าๆเก่าๆเก่าๆบ้านๆแบบนี้เลยพี่สวยงามคลาสสิกดีพี่สวยงามคลาสสิกดีครับพี่ลองดูแบบนี้สวยๆแบบนี้แหมน่ารักดีพี่น่ารักดีพี่ๆลองดูสวยงามน่ารักน่าใช้ดีพี่ๆลองดูแบบนี้สวยงามจริงๆพี่สวยงามจริงๆพระผงแบบนี้เลยพี่พระเนื้อผงแบบนี้โอ้โหดูพี่ดูเนื้อหามวลสารสุดยอดพี่ๆลองดูครับพี่ขุนแผนเคลือบสวยงามจริงๆพี่แล้วมีตลับปุ๊กแล้วพี่มีตลับปุ๊กหนึ่งใบแบบนี้พี่ๆลองดูมีตลับปุ๊กอย่างนี้หนึ่งใบเลยพี่ลองดูครับพี่เอาสามร้อยบาทไม่น่าเชื่อราคาจะมีเรื่องนี้จริงๆพี่ๆลองดูครับพี่เอาสามร้อยเท่านั้นครับพี่รายการต่อมาครับ โอ้โหดู พี่ๆท่านใดที่ชอบหลวงปู่ทวดเนื้อว่านแล้วองค์นี้เก่ากึกเลยพี่เก่าไม่เก่าพี่ๆลองดูนี่ดูให้ดูจากการเอ่อเขาเรียกว่าอะไรการเลี่ยมแล้วก็มีการร้อยเชือกที่ห่วงแบบนี้ครับพี่โบราณจริงๆพี่เก่าเก่าจริงๆคนสมัยก่อนชอบทำแบบนี้นะพี่เนาะเพื่อรักษาห่วงแล้วก็เขาจะไม่ไม่ไปไม่ไปสีกับ เขาเรียกว่าสร้อยที่เขาห้อยนะพี่เนาะจะทำให้ห้อยมันไม่บางสร้อยมันไม่บางครับพี่แบบนี้นี่สวยงามดีเก่าๆสวยๆเนื้อว่านแห้งๆโอ้โหดูพี่ดูแห้งแกรกเลยแห้งแกรกเลยพี่ๆลองดูครับพี่หลวงปู่ทวดเนื้อว่านแบบนี้สวยงามดีพี่เก่าๆแห้งๆแบบนี้สวยๆพี่ๆลองดูนี่คลาสสิกดีครับพี่คลาสสิกดีตรงนี้เขาจะมีรอยแบบเขาเรียกว่าอะไรรอยลั่นรอยกระเทาะนิดนึงนะพี่ตรงตรงใบหน้านะพี่ตรงนี้นิดนึงพี่ๆลองดูแล้วกันพี่อย่างนี้พี่ๆลองดูสวยงามดีพี่ด้วยความแห้งด้วยความเก่าเลยครับพี่อย่างนี้โอ้โหดูตามอายุไขเลยพี่ตามอายุเลยความแห้งนี่แบบแห้งแกลกเลยพี่นี่ดูเนื้อหามวลสารครับพี่เป็นเนื้อว่านเก่าๆแบบนี้ผสมเนื้อว่านเก่าๆแบบนี้พี่ๆลองดูรูใต้ฐานเป็นยังไง ใต้ฐานนี้มีรูรูดึงออกจากบล็อกแบบนี้ครับพี่นี่เห็นชัดเจนนะพี่เนาะแบบนี้ครับพี่สวยงามดีพี่ตรงนี้ติดนิดนึงตรงนี้มีรอยตรงนี้นิดนึงเนาะพี่เนาะมีรอยกระเทาะตรงนี้นิดๆเนี่ยพี่ลองดูตรงนี้เนี่ยเห็นไหมครับพี่นี่ตรงแถวๆตาครับพี่ลองดูอย่างนี้ถ้าพี่ชอบนะพี่เอาไปเลยจัดไปเอาวันนี้เอามาแบ่งปันสามร้อยบาทนี่หลวงปู่ทวดครับพี่เนื้อว่านนะพี่นะตรงตาเขามีรอยกระเทาะนิดนึง เนี่ยครับพี่ตรงตามีรอยกระเทาะนิดนึงนะพี่นะให้พี่ดูก่อนเดี๋ยวจะบอกว่าน้องไม่ได้บอกนะน้องบอกเรียบร้อยนะพี่นะลองดูครับพี่ตรงตามีรอยกระเทาะนิดนึงอย่างนี้เอาแค่สามร้อยบาทขอแค่พี่ชอบก็จัดไปเลยนะพี่เนาะลองดูครับพี่แต่สวยโดยรวมแล้วสวยครับพี่ไม่ไม่ได้ดูน่าเกลียดอะไรนะพี่เนาะลองดูครับพี่รายการต่อมาเป็นพระปิดตาครับพี่พระปิดตาเนื้อผงคุกลักแบบนี้โอ้โหคลาสสิกมากพี่คลาสสิกมากๆพี่พี่ลองดูสวยงามดีครับพี่สวยงามดีนะพี่น้องแบบนี้ครับพี่นี่โอ้โหดู เนี่ยพี่เนื้อผงคุกลักเป็นพระปิดตาอันนี้น้องไม่ทราบที่อะพี่อันนี้น้องไม่ทราบที่แต่ดูว่าดูว่าเก่าดูว่าเก่าดีพี่ดูได้ความเก่าก็เลยชอบมากๆเลยนะพี่น้องแบบนี้อาศัยดูเก่าไว้ก่อนดูไว้เก่าไว้ก่อนครับก็พอพี่ลองดูอย่างนี้ไม่ทราบที่หรอกครับพี่นี่ลองดูครับ นี่พระปิดตาเก่าๆไม่ทราบที่แล้วมีตลับให้หนึ่งใบมีตลับปุ๊กหนึ่งใบพี่ๆลองดูเลยมีตลับปุ๊กหนึ่งใบแบบนี้พี่ๆท่านใดชอบจัดไปพี่อย่างนี้เอาสามร้อยบาท พระปิดตามีตลับปุ๊กหนึ่งใบตลับปุ๊กตีไปร้อยห้าสิบนะพี่เนาะตลับปุ๊กตีไปร้อยห้าสิบพี่ลองคิดดูว่าคุ้มหรือเปล่านะพี่นะลองดูครับพี่ถ้าชอบพี่จัดไปเลยราคาเอามาแบ่งปันไม่แพงครับพี่รายการต่อมานี่เลยพี่โอ้โห สมเด็จจิตรลดาแบบนี้สวยดีเหมือนกันพี่สวยงามดีเหมือนกันพี่พี่ลองดูแบบนี้สวยๆแบบนี้สมเด็จจิตรลดาด้านหลังเขามีทาทองแบบนี้นะพี่เนาะด้านหลังมีทาทองแบบนี้ข้างหน้าก็สวยงามครับพี่ข้างหน้าก็สวยงามแบบนี้ออกเนื้อแดงๆพี่พี่ลองดูออกเนื้อแดงๆสวยงามดีครับพี่สมเด็จจิตรลดาแบบนี้ออกเนื้อแดงๆสวยงามดีออกเนื้อแดงๆสวยๆพี่ๆลองดูแบบนี้นี่คลาสสิกดีครับพี่คลาสสิกดีนะพี่เนาะนี่ครับพี่โอ้โหดูความเก่ามีคราบอะไรเกาะด้วยอย่างนี้ครับพี่เก่าจริงเก่าจังเลยพี่สวยๆด้านหลังทาทองแบบนี้พี่ด้านหลังทาทองแบบนี้เลยลองดูอย่างนี้ถ้าพี่ชอบพระสมเด็จจิตรลดาแบบนี้ก็เอาสามร้อยบาท ไม่แพงไม่แพงพี่ลองดูครับรายการต่อมาเลยเอารายการต่อมาไปไวๆวันนี้ยามเย็นๆวันอังคารแบบนี้ไปไวๆนะพี่เนาะรายการต่อมาครับพี่สมเด็จแหวกม่านมีใช่ไหมพี่ปางอันนี้เขาเรียกอะไรนะ ปางซ่อนหาใช่ไหมพี่ถ้าจำไม่ผิดนะสมเด็จแหวกม่านครับพี่แบบนี้ครับพี่นี่เลยสวยงามดีครับพี่อันนี้เป็นเนื้อเมฆพัดพี่พี่เนื้อเมฆพัดเข้มๆสวยงามดีด้านหลังมีรอยจานแบบนี้ครับพี่พระสมเด็จแหวกม่านแบบนี้สวยงามดีแล้วมีตลับให้หนึ่งใบแบบนี้พี่มีตลับให้หนึ่งใบแบบนี้พี่ๆชอบไหมครับโดนใจกันหรือเปล่าลองดูครับพี่สวยงามดีพี่เข้มๆแบบนี้โอ้โหดูมีการทาทองมาด้วยมีการแปะทองมาด้วยครับพี่เป็นสมเด็จแหวกม่านนะพี่เนาะเป็นสมเด็จแหวกม่านแบบนี้เนื้อเมฆพัด เนื้อแบบมันๆเข้มๆสะใจพี่ๆลองดูสมเด็จแบกม่านแบบนี้เนื้อเมฆพัดสวยงามดีครับพี่สวยๆเก่าๆแล้วมีรอยจานแบบนี้มีรอยจานแบบนี้พี่ๆลองดูอย่างนี้ชอบไหมครับพี่อย่างนี้ชอบไหมเอ่ยลองดูแล้วกันพี่พระสมเด็จแหวกม่านเป็นเนื้อเมฆพัดนะพี่น้ำหนักนี่หนักใช้ได้เลยพี่น้ำหนักหนักใช้ได้เลยอย่างนี้เอาสี่ร้อยบาท เอาสี่ร้อยบาทเท่านั้นครับพี่ลองดูนะพี่เนาะรายการต่อมาโอ้โหพระเหรียญแล้วมีตลับให้หนึ่งใบพี่ๆลองดูผมบอกได้เลยว่านี่ เป็นเหรียญหลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐครับพี่ หลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐเนื้อทองแดงสวยงามดีพี่ๆลองดูแล้วมีตลับให้หนึ่งใบมีตลับให้หนึ่งใบพี่ๆเอาไปขึ้นคอได้เลยแบบนี้สวยงามดีครับพี่หลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐแบบนี้เหรียญสวยๆคมๆพี่ๆลองดูอย่างนี้สวยงามดีนะพี่นะ แล้วผมบอกได้เลยว่าโอ้โหมีตลับให้หนึ่งใบแล้วพี่จมูกโดนนิดนึงนะพี่น้องจมูกโดนนิดนึงแต่ว่าดูคลาสสิกดีครับพี่อย่างนี้พระครู อ่ายานวิราชนะพี่น้องหลวงพ่อแดงครับพี่สวยงามดีครับพี่หน้าตาเถือยังดูคมชัดดีอยู่นะพี่นะยังดูคมคมชัดๆครับพี่ริ้วจีวรคมคมนี่พศสองพันห้าร้อยสามแบบนี้อายุแปดสิบสองปีโอ้โหพี่ๆลองดู สวยๆแบบนี้ครับพี่สวยๆแบบนี้เลยนี่ ด้านหลังหลังยันยังคมชัดดีครับพี่หลังยันยังดูคมชัดดีอยู่พี่ๆลองดูครับพี่แบบนี้เลยครับพี่สวยงามจริงๆพี่สวยๆแบบนี้พี่ๆลองดูเหรียญเนี้ยผ่านการใช้งานมานิดนึงแต่ยังดูน่ารักน่าใช้ดีพี่ๆลองดูครับพี่อย่างนี้ถ้าพี่ชอบมีตลับให้หนึ่งใบอย่างนี้ถ้าพี่ชอบมีตลับให้หนึ่งใบสวยงามดีหน้าตายังดูน่ารักดีเอาห้าร้อยบาท มีตลับให้หนึ่งใบอย่างเงี้ยพี่เนี่ยมีตลับอย่างนี้ให้หนึ่งใบพี่ๆลองดูเอาไปขึ้นคอได้เลยพร้อมใช้อย่างนี้เอาห้าร้อยบาทเท่านั้นครับพี่รายการต่อมาเหรียญหลวงพ่อเกษมเหรียญหลวงพ่อเกษมแบบนี้สวยงามดีครับพี่ออกวัดประตูป่องนะพี่น้องจังหวัดลำปางพี่ๆลองดูครับพี่นี่ครับพี่อันนี้เขาทำเพื่อบูรณะพระบรมธาตุวัดเจดีย์ป่องวัดประตูป่องแบบนี้นะพี่น้องแบบนี้สวยงามดีครับพี่ปีสองพันห้าร้อยสิบแปดหลวงพ่อเกษมเขมโกข้างหน้าเป็นรูปหลวงพ่อเกษมครึ่งองค์นะพี่เนาะครึ่งองค์แบบนี้แต่ว่าหน้าตาโอ้โหดูพี่ดูจมูกโด่งๆหน้าตาคมชัดมากๆจมูกโด่งๆหน้าตาคมชัดมากๆครับพี่นี่โอ้โหดูแกะบล็อกได้สวยงามจริงๆพี่แกะบล็อกได้สวยงามจริงๆนี่ต่อโค้ดหนึ่งตัวนะพี่น้องแบบนี้ครับพี่ต่อโค้ดเจดีหนึ่งตัวสวยงามดีครับพี่ด้านหลังเป็นอย่างนี้เลยนี่เจดี บรมธาตุแบบนี้พระบรมธาตุแบบนี้ครับพี่ปีสองพันห้าร้อยสิบแปดหลวงพ่อเกษมเขมโกนี่ครับพี่วัดประตูป่องแบบนี้สวยงามดีพี่ๆลองดูอย่างนี้ถ้าชอบพี่จัดไปเลยอย่างนี้ถ้าชอบพี่จัดไปเลยนะครับพี่ลองดูอย่างนี้เอาสามร้อยบาท หลวงพ่อเกษมเอาสามร้อยบาทเท่านั้นครับพี่รายการต่อมาเป็นนี่เลยครับพี่ยี่สิบห้าศตวรรษเนื้อตะกั่ว สวยงามดีครับพี่ดูเส้นรัศมีวิ่งออกแบบนี้เลยพี่เนื้อตะกั่วโดนกระแทกปึ้งแล้วรัศมีวิ่งออกแบบนี้เนื้อตะกั่วเป็นเนื้อที่อ่อนนะพี่นะโดนสัมผัสนิดหน่อยโดนสะกิดหน่อยๆก็จะเริ่มออกเขาเรียกว่าลอยแล้วครับพี่ลองดูแบบนี้ถือว่าเหรียญนี้สวยงามดีครับพี่ถือว่าเหรียญนี้สวยงามเลยทีเดียวครับพี่ดูหน้าตาโอ้โหสวยครับพี่ดูเส้นรัศมีวิ่งออกแบบนี้พี่เส้นรัศมีวิ่งออกแบบนี้เลยครับพี่สวยงามดีพระยี่สิบห้าศตวรรษแบบนี้ นี่พระพุทธยี่สิบเอ็ด พระยี่สิบห้าศตวรรษแบบนี้ครับพี่เนื้อตะกั่วสวยงามดีครับพี่อยู่ในเกณฑ์น่ารักน่าใช้พี่ๆลองดูด้านหลังยันก็ยังดูคมชัดดีนะพี่นะด้านหลังยันก็ดูดูคมชัดดีแบบนี้แหละครับพี่แบบนี้เลยอย่างนี้ถ้าพี่ชอบจัดไปพี่อย่างนี้ถ้าพี่ชอบจัดไปเอาสามร้อยบาท เลี่ยมมาเรียบร้อยพี่ๆลองดูเอาแค่สามร้อยบาทเท่านั้นครับพี่รายการต่อมาหลวงปู่มหาเจิมสวยจริงๆพี่เหรียญนี้หลวงปู่มหาเจิมปัญญาพโลแบบนี้อายุเก้าสิบปีเหรียญกำลังสวยงามน่ารักน่าใช้แบบนี้ครับพี่เป็นเหรียญรุ่นหนึ่งนะพี่เนาะหลวงปู่มหาเจิมวัดสะมงคลอำเภอกำแพงแสนจังหวัดนครปฐมแบบนี้สวยงามดีเป็นอีกหนึ่งเหรียญที่สวยงามดีพี่ๆลองดูครับพี่นี่เลยหน้าตาคมชัดพี่ๆลองดูหน้าตาคมชัดครับพี่ดูริ้วจีวรคมๆตัวหนังสือยังดูคมเป็นแท่งแบบนี้เลยพี่ไม่มีล้มพี่ๆลองดูหลวงปู่มหาเจิมปัญญาพโลแบบนี้อายุเก้าสิบปีสวยงามจริงๆพี่ตัวหนังสือคมๆไม่มีล้มพี่ๆลองดูหน้าตาสวยงามดีครับพี่หน้าตาคมชัดสวยงามดีด้านหลังกันก็ยังดูสวยงามดีแบบนี้ครับพี่อำเภอกำแพงแสนจังหวัดนครปฐมเป็นเหรียญรุ่นหนึ่งครับพี่นี่วัดสะมงคลแบบนี้หลวงปู่มหาเจิมเนื้อทองแดงสวยงามดีผิวบ้านๆอาจจะผ่านการใช้งานมานิดนึงพี่ๆลองดูแต่ยังดูน่ารักดีพี่ผมว่ายังดูน่ารักดีนะพี่น้องแบบนี้อาจจะผ่านการไม่ได้ผ่านการใช้พี่อาจจะเก็บมาไม่ค่อยดีนะพี่น้องเป็นผิวบ้านๆแบบนี้ลองดูครับพี่อย่างนี้หลวงปู่มหาเจิมเอาสี่ร้อยบาท หลวงปู่มหาเจิมเอาสี่ร้อยบาทพี่ๆลองดูครับพี่รายการต่อมาโอ้โหเป็นอีกหนึ่งรายนะเป็นอีกหนึ่งรายการที่น่าสนใจพี่ๆลองดูครับพี่เหรียญมีรอยจานแบบนี้เหรียญมีรอยจานแบบนี้หลวงพ่อคูณปริสุทโธวัดบ้านไร่พี่ๆลองดูสร้างบารมีหนึ่งเก้า รุ่นสร้างบารมีหนึ่งเก้าแค่ชื่อรุ่นก็สวยงามงดงามแล้วครับพี่สร้างบารมีหนึ่งเก้าแบบนี้พี่ๆลองดูสวยงามดีครับพี่เป็นเหรียญหลวงพ่อคูณนั่งเต็มองค์นะพี่เนาะแบบนี้สวยงามดีมีรอยจานรอบเหรียญแบบนี้มีรอยจานรอบเหรียญแบบนี้พี่ๆลองดูครับพี่ต่อโค้ดชัดเจนพี่ๆลองดูให้ดูหน้าตาหลวงพ่อก่อนหน้าตาหลวงพ่อแบบนี้เลยพี่สวยๆเดิมๆบ้านๆครับพี่นี่ริ้วจีวรคมชัดดีครับพี่ริ้วจีวรคมชัดดีรายละเอียดสวยงามคมชัดดีครับพี่ต่อโค้ดเป็นยังไงครับพี่แบบนี้หลวงพ่อคูณปริสุทโธแบบนี้ครับพี่แล้วดูรอยจานพี่ดูรอยจานก่อนนี่รอยจานรอบเลยพี่รอยจานรอบแบบนี้เลยพี่พี่ลองดูอย่างนี้ถ้าพี่ชอบจัดไปพี่หลวงพ่อคูณสร้างบารมีหนึ่งเก้าด้านหน้าด้านหลังคมชัดดีพี่ด้านหน้าด้านหลังคมชัดดี สวยๆรุ่นสร้างบารมี สองพันห้าร้อยสิบเก้า แบบนี้ ตัวหนังสือคมชัด หน้าตาหลวงพ่อคมชัดดี นี่พี่ๆลองดูแล้วมีตลับให้หนึ่งใบ อย่างนี้มีตลับให้หนึ่งใบ พี่ๆลองดูอย่างนี้ ถ้าพี่ชอบจัดไปเลยพี่ อย่างนี้เอาห้าร้อยบาท สร้างบารมีหนึ่งเก้าเอาห้าร้อยพี่ๆลองดูไม่แพงพี่ เอ้าใกล้จะหมดแล้วนะพี่นะ ลองดูครับพี่ชอบรายการไหนทักทายน้องได้ อยากดูรูปเพิ่มเติมพี่บอกน้องได้เลยนะพี่เนาะ ยินดีให้บริการครับพี่ รายการต่อมาโอ้โหพิมพ์ขี้ตาหลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตาองค์นี้ ก็สวยงามดีพี่ลองดูเนื้อหาแบบนี้พี่ จัดจัดเนื้อจัดจัดจ้านจ้านแบบนี้พี่พี่ลองดู สวยงามดีครับพี่ เป็นพิมพ์ขี้ตาองค์นี้น่าจะเป็นสามชายนะพี่นะ พิมพ์ขี้ตาองค์นี้น่าจะเป็นสามชายแบบนี้ สวยงามดีพี่ เนื้อหาแบบโอ้โหแก่เลยพี่ เนื้อแก่ๆแบบนี้เลยพี่ลองดู สวยงามจริงๆพี่ สวยงามจริงๆพี่พี่ลองดูอย่างนี้นะครับพี่ นี่เนื้อหาผมบอกได้เลยว่าเนื้อเข้มเลยพี่ ออกเนื้อโซนเข้มเลยพี่ โอ้โหแก่มวลสารเลยพี่ แก่โลหะเลยอย่างนี้นะพี่เนาะแบบนี้ ลองดูครับพี่ นี่เก่าๆสวยงามดีครับพี่ หลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตาแบบนี้ ใต้ฐานแบบนี้เลยพี่ ใต้ฐานแบบนี้เลย อย่างนี้พี่ๆชอบไหมครับพี่ เนื้อหานี่ผมบอกได้เลยว่าพี่ๆท่านใดชอบเนื้อโซนนี้นะ รับรองไม่ผิดหวังเลยพี่ เนื้อออกเข้มๆแบบเนี้ย เนี่ยสวยงามดีพี่ ไม่ต้องลงกล้องก็เห็นชัดเลยพี่ สวยงามจริงๆ เนื้อหาแบบโอ้โหดู ดูสีผิว ผิวพรรณของโลหะพี่อย่างนี้ สวยงามดีเอาสี่ร้อยบาท พระเอ้าพิมพ์ขี้ตาบอกราคาผิดไปแล้ว พิมพ์ขี้ตาบอกราคาผิดไปแล้วไม่เป็นไรพี่ บอกไปแล้วบอกเลยเอาสี่ร้อยบาทเท่านั้นพี่ๆไม่เป็นไร บอกพลาดไปแล้วเอาสี่ร้อยบาทนะพี่เนาะ ลองดูครับพี่ รายการต่อมาเป็นนี่เลยครับพี่ โอ้โหดูสวยงามดีครับพี่ หลวงปู่เผือกวัดกิ่งแก้วแบบนี้ หลวงปู่เผือกวัดกิ่งแก้วแบบนี้ ลองดูพี่ๆ เหรียญหล่อพระพุทธชินราชเอ่อเป็นพระหล่อพระพุทธชินราชครับพี่ หลวงปู่เผือกวัดกิ่งแก้ว เก่าๆสวยงามดีครับพี่ เนื้อโลหะเก่าๆสวยงามดีนี่เลยครับพี่ โลหะเก่าๆสวยๆแบบนี้ โลหะเก่าๆสวยๆแบบนี้ ลองดูพี่ วันนี้เอามาแบ่งปันไม่แพงพี่ วันนี้เอามาแบ่งปันไม่ได้แพงเลย พี่ๆลองดูอย่างนี้ครับพี่ นี่ หลวงปู่เผือกกิ่งแก้ว หล่อเก่าๆ คลาสสิกดีพี่ คลาสสิกดี ข้างหน้าด้านหลังเขาจะมีรอย อ่า เป็น เป็นยันอกเรานะพี่เนาะ หน้าหลังเลยครับพี่ ใต้ฐานหน้าหลังเลย เป็นยันอกเราแบบนี้ สวยงามเป็นอีกแบบนึงครับพี่ ลองดู ใต้ฐานตะไบแบบนี้ โอ้โห ดูเบอร์ตะไบแบบนี้ ผมบอกได้เลยว่าคลาสสิกมากครับพี่ ลองดูเลยพี่ อ่า เป็นพระหล่อนะพี่เนาะ พระพุทธชินราช หลวงปู่เผือกวัดกิ่งแก้วแบบนี้ ถ้าพี่ชอบเอาไปสามร้อยบาท อย่างนี้เอาสามร้อยบาทครับพี่ ลองดูครับพี่ รายการต่อมาเหรียญเข่าลอย หลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมรุ่นสองพี่ลองดู เข่าลอยสวยงามดีครับพี่ เป็นพระพุทธชินราชเข่าลอยนะพี่น้องแบบนี้ สวยงามดีครับพี่ หลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอม แม่กำลังน่ารักน่าใช้เลยครับพี่ กำลังน่ารักน่าใช้เลยพี่พี่ลองดูนี่ หลวงพ่อเงินวัดดอนยีหอมพี่ๆลองดูพระพุทธชินราชเข่าลอยแบบนี้สวยงามดีครับพี่สวยงามดีครับพี่อย่างนี้ด้านหลังยันถือว่าเหรียญนี้ผ่านการใช้งานมาพอสมควรนะพี่เนาะราคาเอามาแบ่งปันไม่แพงพี่ๆลองดูอย่างนี้สวยงามดีพี่เก่าๆสวยงามดีเนื้อหาโลหะเนี่ยผมบอกได้เลยว่ากินใจเลยครับพี่ดูโลหะเนี่ยพี่ลองดูเนื้อหาโลหะแบบนี้พี่นี่เขาผ่านการใช้งานมาเนาะพี่เนาะจะเห็นเนื้อผิวด้านในเลยครับพี่ผิวด้านในแบบนี้เลยครับพี่เนื้อหาโลหะแบบนี้สวยงามดีครับพี่เก่าๆสวยงามดีแบบนี้ถ้าพี่ชอบจัดไปเอาสามร้อยบาท เหรียญเข่าลอยนะพี่น้องแบบนี้พระพุทธชินราชเข่าลอยแบบนี้หลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมเอาสามร้อยบาทเท่านั้นครับพี่รายการต่อมารายการรองสุดท้ายของวันนี้เหรียญเตารีด หลวงพ่อพรหมวัดช่องแคครับพี่แล้วผมบอกได้เลยว่าเหรียญนี้สวยจริงๆพี่สวยงามจริงๆพี่พี่ลองดูพิมพ์เตารีดหลวงพ่อพรหมครับพี่หลังปาดแบบนี้คลาสสิกมากหลังปาดแบบนี้คลาสสิกมากๆพี่พี่ลองดูพิมพ์เตารีดหลวงพ่อพรหมครับพี่ยันสิบเต็มๆแบบนี้หลวงพ่อพรหมวัดช่องแคชัดเจนแบบนี้พี่ๆลองดูให้ดูหน้าตาก่อนพี่หน้าตาหลวงพ่อคมชัดดีครับพี่หน้าตาหลวงพ่อคมชัดดีนี่ครับพี่ยันสิบคมๆแบบนี้โอ้โหดูพี่ดูยันสิบคมชัดดีครับพี่ริ้วจีวรคมๆแบบนี้พี่ๆลองดูเลยครับพี่เวลาลงกล้องแล้วออกสีแบบนี้เพราะว่าสีเอ่อทองนะพี่เขาสะท้อนเข้ากล้องนะพี่เนาะกล้องก็เลย ต้อง drop แสงลงครับพี่ไม่งั้นจะจ้าเกินไปครับพี่แต่สวยงามจริงๆพี่หลวงพ่อพรหมวัดช่องแคแบบนี้พี่ๆลองดูครับพี่หลังยันแบบนี้ไม่ใช่ข้างหน้า ข้างหน้าสวยงามแบบนี้ครับพี่หลังเป็นหลังเตารีดครับพี่เป็นพิมพ์เตารีดแบบนี้ครับพี่ด้านหลังเรียบนะพี่น้องเป็นรอยปาดแบบนี้ผมบอกได้เลยว่าสวยงามคลาสสิกดีครับพี่สวยงามคลาสสิกดีพี่ๆลองดูแบบนี้สวยงามจริงๆพี่เป็นรอยปาดแบบนี้เลยสวยงามจริงๆนะพี่น้องแบบนี้เราลองดูแล้วกันพี่อย่างนี้ครับพี่หลวงพ่อพรหมวัดช่องแคครับพี่นี่พิมพ์เตารีดแบบนี้ครับพี่เป็นพิมพ์เตารีดแบบนี้พี่ๆลองดูสวยจริงพี่ดูสวยทุกมุมมุมมองสวยทุกมิติพี่ๆลองดูนะพี่ไม่ว่าเอียงมุมไหนก็สวยพี่จริงๆผมบอกได้เลยว่าเหรียญนี้สวยจริงๆครับพี่เอาห้าร้อยบาท อย่างนี้เอาห้าร้อยบาทครับพี่และมาถึงรายการสุดท้ายพระปิดตาครับพี่วัดน้อยนพคุณแบบนี้พี่ๆลองดูผมบอกได้เลยว่าเนื้อหาโลหะนี่เก่ากึกเลยพี่เนื้อหาโลหะนี่เก่ากึกเลยครับพี่แบบนี้วัดน้อยนพคุณพี่น้องพระปิดตาอยากให้ดูโลหะ พี่ๆที่ชอบสายพระหล่ออย่างเงี้ยโดนใจพี่ๆไหมครับพี่เนื้อหาโลหะหนึบๆแบบนี้มีรอยย่นย่นโลหะแบบนี้ครับพี่แล้วเนื้อออกเกล็ดกระดี่แบบแบ่งชั้นเลยครับพี่ลองดูสวยงามดีครับพี่พระปิดตาวัดน้อยนพคุณแบบนี้เก่าๆสวยงามดีพี่เก่าๆสวยงามดีพี่ๆลองดูเลยแบบนี้ถ้าพี่ชอบพี่จัดไปเลยอย่างนี้ถ้าพี่ชอบพี่จัดไปเลยพี่วันนี้เอามาแบ่งปันไม่แพงโลหะเก่าๆขึ้นเกล็ดกระดี่มีรอยย่นโลหะแบบนี้โอ้โหสวยงามจริงๆพี่รอยย่นโลหะแบบนี้สวยงามจริงๆครับพี่พระปิดตาวัดน้อยนพคุณแบบนี้เหรียญเขาเรียกอะไรพี่เหรียญดอกจิกใช่ไหมพี่แบบนี้ถ้าพี่ชอบจัดไปสวยงามดีเนื้อโลหะย่นๆแบบนี้เก่าดีเอาแค่สามร้อยบาท วันนี้เอามาปิดท้ายครับพี่พระเหรียญพระปิดตา เหรียญดอกจิกพระปิดตา วัดน้อยนพคุณแบบนี้ โลหะเก่าๆย่นๆโลหะออกเกล็ดก็ดีแบบนี้พี่ๆลองดูโอ้โหสวยงามดีครับพี่แบบนี้ถ้าพี่ชอบเอาไปสามร้อยบาท เอ้าสัญญาณกริ่งรัวๆแล้วครับพี่แสดงว่าวันนี้คลิป อี พี สองร้อยแปดสิบเอ็ดนะพี่นะ ได้นำเสนอพี่ๆครบถ้วนแล้วพี่ลองดูเลยชอบรายการไหนทักทายน้องได้ครับพี่อยากดูรูปเพิ่มเติมพี่ก็บอกน้องได้เลยนะยินดีให้บริการครับพี่ลองดูครับพี่อ้าววันนี้มีประมาณนี้เลยครับพี่ก็ยามเย็นๆวันวันอังคารแบบนี้นะครับพี่น้องต้องขอตัวลาพี่ๆไปก่อนนะครับพี่หากมีข้อผิดพลาดประการใดไปต้องกราบขออภัยพี่ๆด้วยนะครับพี่วันนี้น้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ